เต็มที่ลูกเต็มที่ทั้งคู่เลยลูก ทั้งน็อตใหม่ทั้งหนึ่งสยามต่อยกันเต็มที่ เออ ต่อยกันเต็มที่ให้ได้ประโยชน์ให้ประโยชน์ เออ เออ ลำตัวเป็นหลักจิ้มแล้วฮุกจิ้มลำตัวแล้วฮุกซ้าย โป๊ะโป๊ะโป๊ะมีขวาตามขึ้นบนอีกที อ่า
เร็วก้าวเร็วซ้ายก้าวเร็ว หน่อยเร็ว ดีดีเลยป่ะออกออกแล้วรถขยันหน่อย
ปั๊บปั๊บ
ขยันออกหน่อยเร็วออกเลยรถเร็วเอาเร็วมือดึงมือระวังเสียวด้วยน็อตเลยดึงมือป้ายหน้าหน่อยป้ายหน้าไว้อันนึง
มีหมัดหน้าหมัดหน้า ช่วยกันช่วยกันต้องออกอาวุธออกหมัดด้วย ช่วยกันจะได้ปะทะได้ความแข็งแกร่ง เออเออช่วยกันเออช่วยกันให้ได้แรงปะทะ ตัดลำตัว
หนึ่งพันหนึ่งพันดีไม่ออกหลายหมัดเราจะออกหมัดเดียวหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสามดันมามือขาหลังดันเร็ว
ลำตัว เออ
ได้ไหนได้ลงเออดีมากเออดีแล้วอย่ามั่วเพราะไม่ไม่เกจับนี่นี่นี่
ต่อยเป็นชุดอย่าต่อยหมัดเดียวลูก
บอสบอสบอส หน้าลอย เองโดนหมัดเบากระเด็นสามวาง เออขาหลัง โดนต่อย ไอ้น็อตโดนต่อยนี่มึงในมุมนู่นต่อยเบา
ปั๊บมีฮุกซ้ายด้วยฮุกซ้ายบนด้วย
บอสไอ้น็อตถึงไหนนะบอส จากมุมนี้ถึงมุมนู้นเลย
ตัดลำตัวแล้วฮุกซ้ายขึ้นบน
สองพันสองพันเออขาหลังดันไว้ ขาหลังดันไว้น็อตขาหลัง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 ยันไว้ยันไว้เออเร็วดีมากคิวเร็ว เร็ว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 ซ้ายแล้ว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  ซ้ายแล้ว
เออดีดีนั่นแหละป้องกันตัวดีด้วยเออนั่นแหละดีลูกดีลูกดีลูก ดีเลยเออ เต็มที่เร่งแล้วเออเร็วดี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 มากดีมากเล่นเออ ปั๊บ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 เออเออ เออ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เออเออ เออ เออ พักดีมาก